สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ unblock หรือว่าวิธีการปลดบล็อก คนที่เราเคยบล็อกไว้ใน Messenger ของเรากันนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราเข้ามาที่แอป Messenger กันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่ความเป็นส่วนตัว แล้วก็มาเลือกที่บัญชีที่บล็อกนะคะ ตรงนี้จะเป็นบัญชีที่เราบล็อกไว้ เขาก็จะเรียงให้เราตามวันที่ที่เราบล็อก หากว่าเราต้องการปลดบล็อกก็ให้เรามาคลิกที่ชื่อของคนคนนั้นนะคะ เราต้องการที่จะเลิกบล็อก Messenger ก็คือการเลิกบล็อกข้อความและก็การโทรก็คือตัวนี้ ให้เรามาคลิกด้านหลังตรงนี้นะคะ ระบบก็จะถามเราว่าเราต้องการเลิกบล็อกหรือเปล่า ก็ให้เรามาเลือกที่เลิกบล็อกนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้จากที่เป็นสีเทาเขาก็จะขึ้นเป็นสีแดงแล้ว เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะยกเลิกการบล็อกข้อความหรือว่าบุคคลที่เราเคยบล็อกไว้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ